ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เราพบเกม Cuphead นั่นเองฮะ เอ้าวิ่งไปไหน ไม่วิ่งมาเนี่ย ไม่วิ่งมา มันไม่ขึ้น แวบกระโดดเอ้ย แวบกระโดด เดินไม่ได้กระโดดติดทุกคนนะ โอ้แล้วแล้วไหนเมาส์แล้วเมาส์ไปไหนนะ นี่เหรอ แท็บให้เลื่อนไม่ได้ ไม่ ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ปรับปรับปรับให้เราปรับ ได้ แล้วกัน เก้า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  เก้า อ๋อต้องกดค้างไว้นะฮะ เฮ้ยเงินเงินเงิน เอ้ย อันนี้คืออะไรเห็ดเหรอ yes ถึงอะไรนะ วายเฮ้ย ไม่เอ้ามันไม่ได้เหรอผมนึกว่าไอ้นั่นน่ะ ที่ที่มันกระโดดแล้วเหยียบ ไม่ใช่หรือ ไม่ใช่ได้ไงหรือ ไปเนื้อเรียบร้อยแตก เลยฮะ ไปตรอนะฮะ
มีเห็ด
ไปตรอฮะอ่าอันนี้ฮะ แล้วก็เตรียมตัวยิงมันนะไม่ยิงไม่ได้ ก็ หาผมให้
ไม่ตีสัตว์โอ้
สำเร็จ อ่า
กูได้หรือ
ไลเนอร์คือ ให้เราแน่เลย
อ้าวไม่ไม่เดี๋ยวตาย โอ้ย โอเคฮะก็สำหรับนี้
น้อย
ไร้สาระมากเลยนะฮะก็ได้
จะ อ้ากูตาย อืมเกมนี้เป็นเกมที่หัวร้อนสุดๆโอเคก็สำหรับในคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลาไปเก็บเป็นเกมที่ไร้สาระมากนะโอเคนะก็ใครอยากให้พี่ทำอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็อืม ใครอยากให้พี่ทำอีกก็นั่นแหละนะก็คอมเมนต์ได้แต่ใครไม่อยากให้พี่ทำก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะ ใครไม่อยากให้พี่ทำก็บอกว่าไม่ต้องให้พี่ทำแล้วนะบ๊ายบายนะทุกคนนะ ไร้สาระมากในคลิป